สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมมหาแหม่งครับ วันนี้กลับมาพบเจอกับทุกคนทุกท่านนะครับ ผมกับประเด็นในนาข้าว ที่ซึ่งพยายามนำเอามาฝากให้ทุกคนทุกท่านอยู่เรื่อยมานะครับ ก็หลายประเด็นปัญหาที่พูดคุยกันไปนะฮะแล้วก็อีกหลายประเด็นปัญหาที่ยังไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะครับ ผมก็มากมายนะครับ ผมโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมก็จะ เก็บเอาประเด็นปัญหาต่างๆจากคอมเมนต์นะครับ ผมที่ หลายๆคนหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาเพื่อที่จะนำไปศึกษาแล้วก็มาเป็นประเด็นในการพูดคุยในท้องไร่ท้องนา นะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วนะฮะก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของ การไม่เจริญเติบโตการกำจัดหนอนโรคแมลงนะฮะปัญหาศัตรูพืชปัญหาข้าวไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมากมายนะฮะทีนี้หลายๆประเด็นหลายๆปัญหาผมก็พยายามที่จะแนะนำวิธีให้ไป ปรับปรุงแก้ไขกันนะครับผมก็หลายๆท่านก็ได้ผลกลับคืนมาที่เป็นที่น่าพอใจนะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมประเด็นที่ผมจะนำมาฝาก นะครับก็คือ ในเรื่องของคำถามก็แล้วกันนะครับนะฮะคำถามที่ว่า ทำไมเราถึงต้องมีการ ใส่สารต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันนะครับผมและควรใส่ช่วงไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะไปตรงนั้นนะครับผมก็อัปเดตค่าแปลงตัวนี้ก็คือ 983 เนาะนะครับผมเดินทางเข้าสู่33 วัน นะฮะตอนนั้นก็ ห่างๆหน่อยบางๆหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็เลยต้องเอายูเรียใส่พอใส่ยูเรียปุ๊บมันก็เลยจะงามๆใบโค้งๆหน่อยอันนี้ก็จริงๆแล้ว ไม่ได้อยากงามแบบนี้นะฮะแต่มันจำเป็นนะฮะมันจำเป็นต้องเอากอนะครับผมแล้วก็ปัญหาในเรื่องของน้ำที่เข้าพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่าเอาน้ำออกไม่ได้น้ำคลองข้างนอกดันกับน้ำนาข้างในนะครับผมตอนนี้ก็พยายามเอาออกนะครับผมเพื่อที่จะให้ข้าวนั้นเดินกอมากกว่านี้นะครับผมตอนแรกที่ข้าวบางๆเนาะแล้วก็แปลงนี้ก็จะเจอปัญหาในเรื่องของ วัชพืชนะฮะหลุดมานะครับผมโดยเฉพาะหางหมาหรือไอ้โต้งแล้วแต่คนเรียกเนาะนะครับผมก็คือขยะข้าวนกนั่นแหละนะฮะมันคุมเลนไม่ได้แล้วมันก็คุมค่าแทบจะไม่มีผลเพราะว่าฝนตกตลอดต่อเนื่องตั้งแต่หว่านยัน10 กว่าวันเลยนะครับผมกลายเป็นว่าพื้นที่แทบจะไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยนะครับโดยเฉพาะยาคุมไม่ได้ลงดินเลยนะฮะก็ยาฆ่าหญ้าช่วงข้าวโตก็แทบจะ ใช้แล้วไม่มีประโยชน์เพราะว่าใช้ปุ๊บก็ฝนตกนะครับผมก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลยก็มีหลุดมานะครับผมก็มีหลุดมานะฮะก็ปรับปลายเนาะนะฮะก็ไม่ได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอจะจัดการได้นะครับผมอาจจะมีการร่อนใบตัดใบก็ว่ากันไปโอเคครับผมเข้าสู่ประเด็นในนาข้าวที่ทิ้งกันไว้นะครับผมก็คือทำไมนะฮะ เราถึงต้อง มาใส่สารป้องกันกำจัดนะครับผมทั้งโรคแมลงวัชพืชต่างๆนะครับผมคำตอบง่ายๆเลยก็คือนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดโรคเกิดภัยต่างๆเนาะนะครับผมแต่ทีเนี้ย คำถามที่ผมเจอส่วนใหญ่นะครับผมถามว่าหนอนกอใช้อะไรเชื้อราใช้อะไร ฮอร์โมนใช้อะไรถามแบบคือถ้าให้ผมตอบฟันเข้าไปเลยเนี่ยก็ตอบได้อยู่แล้วครับผมชัดเจนเพราะว่าผมก็ใช้นะครับแต่ทีเนี้ย คือคำถามอย่างเงี้ย มันเป็นคำถามที่ ปลายเหตุครับมันเป็นคำถามที่เราต้องจัดการแค่ปลายเหตุต้นเหตุของมันก็คือ ทำยังไงมันถึงจะไม่เกิดนะครับมันถึงจะไม่เกิดคำถามนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคำถามแสดงว่ามันเป็นแล้วมันเจอแล้วมันเป็นปัญหาแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างหนอนกอหนอนกอเนี่ยกินเนี่ยไส้เป็นอย่างนี้เนี่ยใช้ยาอะไรถึงจะหาย เชื้อราเนี่ยเป็นใบจุดแบบนี้ใบไหม้แบบนี้เนี่ยใช้อะไรถึงจะหายนะครับ ในมุมกลับกันนะครับถ้ายานะฮะ ถ้ายาจะให้ผมตอบยาเนี่ยเอาจริงๆยาในประเทศไทยที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย มีเป็น 20-30 กลุ่มนะครับในหนึ่งกลุ่มนะผมมีตัวยาเป็น10 ตัวนะครับในแต่ละตัวนะครับผมมีเป็น 20-30 ยี่ห้อ นะฮะคิดดูว่าสารในประเทศไทยที่ค้าขายกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ มี เป็นร้อยเป็นพันชนิดนะครับ นะฮะถามว่ายาสารตัวนี้ก็เหมือนกันสารตัวนู้นก็เหมือนกันเป็นพันๆชนิดนะฮะถ้าถาม ให้ผมตอบไปเลยว่าใช้ยาตัวนี้ไปเลยเนี่ย ผมตอบง่ายมากครับผมก็แค่เอาตัวไหนที่ผมใช้อยู่ตอบเข้าไปนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับแต่ทีเนี้ย ผมจะพยายามให้ลดคำถามแบบนี้นะครับลดคำถามแบบนี้โดยการที่เราทำยังไงถึงจะไม่เกิดคำถามทำยังไงถึงจะไม่เกิดการเข้าทำลายและระบาดนะครับก็คือใช้วิธีการป้องกันนะครับการป้องกันก็คือเรานับวันได้เลยครับผมว่าเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าข้าวเราจะเจอปัญหาอะไรหนึ่งนะครับก็คือหนอนกอเราเจอแน่นอนเชื้อราเราเจอแน่นอนปุ๋ยเราต้องหว่านแน่นอนถูกไหมฮะฮอร์โมนเราต้องใส่แน่นอนปุ๋ยกงปุ๋ยเกล็ดเราก็ต้องมีใส่แน่นอนนะครับทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องใส่วิธีการจัดการเพื่อลดคำถามก็คือเรามานับวันให้ข้าวของเรานะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเราหว่านไปปุ๊บต้องทำไงก็ต้องคุมเลนเราก็รู้แล้วว่าเราต้องใส่ยาคุมฆ่าเพื่อที่ป้องกันกำจัดวัชพืชนะครับแล้วกี่วันเราใส่ปุ๋ย อย่างสมมติข้าวเบาอย่างเงี้ยผมก็ใส่นับไปเลย15ไม่เกิน18วันต้องใส่ปุ๋ยให้ได้หลังจากฉีดยาหลังจากหว่านปุ๋ยก็ต้องฉีดยาหลังนั้น 3-5 วันไม่เกินนี้ต้องฉีดให้ได้นะครับผมยาครั้งแรกก็เราก็ต้องรู้แล้วเนี่ยว่ามันต้องกันหนอนใช่ไหมฮะแล้วกันเชื้อราไปด้วยนะครับก็แค่นี้นะครับแล้วก็นับไปอีกหลังจากฉีดครั้งแรกนะฮะ14-15 วันเราก็ควรมีการฉีดครั้งที่2เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดนะครับบางคนบอกฉันไม่เกิดฉีดไม่ต้องฉีดได้ไหม ก็ตอบง่ายๆครับได้ครับแต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้ว จัดการก็คือเสียไปแล้วนะเราก็จัดการไม่ได้ถูกไหมฮะ ถ้าคำถามที่บอกว่าไม่ฉีดได้ไหมหรือฉีดได้ไหมผมตอบว่าได้หมดครับ ไม่มีคำตอบอื่นเลยนะครับตอบอย่างเดียวเลยว่าได้หมดครับแต่ถามว่าถ้ามันเป็นแล้วคุณค่อยจะฉีดเนี่ยแน่นอนคุณเสียไปแล้วนะครับผมเสียหายไปแล้ว ค่อยจะมาฉีดทีหลังเนี่ยก็อยู่ที่การรับได้แต่สำหรับผมว่า นอกจากจะรับไม่ได้แล้วนะครับผมมันยังจัดการต่อยากด้วยนะครับผมทำไมต้องมีการจัดการตั้งแต่เด็กนะครับเด็กนะครับก็คือช่วงตั้งแต่งอกขึ้นมาจนท้องเนี่ยเป็นช่วงที่คุณควรใส่อะไรเข้าไปทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งฮอร์โมนเพื่อที่จะให้ข้าวนั้นเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ไม่ให้มันหยุดชะงัก ถ้าเกิดหลังท้องขึ้นไปแล้ว เป็นรวงขึ้นไปแล้วแล้วค่อยมาใส่ตามทีหลังผมบอกได้เลยไม่มีประโยชน์นะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์เลยนะมีแต่ว่ามีประโยชน์แบบไม่เต็มร้อยนะครับดังนั้นทำไมผมถึงต้องมาใส่ใจกับพวกข้าวเล็กนะครับใส่ใจอย่างเงี้ยครับผมอย่าให้มันขาดนะให้การเจริญเติบโตมันต่อเนื่องให้กอมันเดินให้ใบมันแผ่นะครับผมมันจะงามเกินไปก็ต้องเบรกบ้าง โตบ้างนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้มันงามจนเกินไปการงามเกินไปมันก็เฝือใบเนาะแล้วแค่นั้นนะฮะแต่ก็จัดการเรื่องเฝือใบง่ายแต่ถ้าเกิดมันไม่งามเลยแกนๆไปแล้วบอกเฮ้ยข้าวใกล้ท้องแล้วค่อยใส่ปุ๋ยผมบอกเลยว่า ได้ประมาณสัก 40% นะครับอีก 60% เราเสียหายไปนะครับเรามาใส่ตามทีหลังโอ้เดี๋ยวมันออกรวงแล้วเราค่อยใส่มันเป็นรวงแล้วค่อยไปเติมแป้งมันเป็นรวงแล้วเราค่อยไปฉีดกันเชื้อราให้มันผมบอกเลยว่าได้ไหมได้ครับแต่ว่าผลเสียมันเยอะกว่านะครับผมให้ลองคิดสภาพดูแล้วกันครับผมถ้าตอนเด็กเราป่วย กระจองงอแงไปนะครับผมตอนโตมาร่างกายเราจะแข็งแรงไหมล่ะครับมันก็ไม่ได้แข็งแรงเนาะนะครับผมดังนั้นการจัดการดูแลนะครับผมควรเน้นย้ำตั้งแต่ช่วงที่ตั้งแต่เล็กตั้งแต่เด็กไปจนถึงข้าวท้อง นะฮะถ้าเราดูแลตั้งแต่เล็กไปจนถึงข้าวท้องได้ช่วงปลายมือเราจะเติมอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาตอบสนองทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยาเป็นฮอร์โมนนะครับผมเขาตอบสนองโดยทันทีพอตอบสนองทันทีมันก็จะส่งผลกระทบให้ถึงการสะสมแป้งสะสมเนื้อของตัวเมล็ดนะครับผมได้ค่อนข้างดีนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่เคยใส่เลยตั้งแต่เด็กเพราะว่ามันไม่มีอะไรกวนนี่ก็ไม่ใส่พอไม่ใส่ข้าวก็ดูเขียวตาหน่อยก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยรับได้ฉันรับได้พอโตมาเป็นรวงเริ่มเป็นรวงฉันค่อยไปใส่สุดท้ายเมล็ดลีบเยอะสุดท้าย รวงออกมาไม่ดีแล้วเราแก้ไขอะไรได้ครับไม่ได้ถูกไหมฮะนี่แหละครับผมเลยเป็นประเด็นว่าเรา ทำไมเราถึง ต้องเห็นค่าความสำคัญของคำถามว่าทำไมเราต้องมีการดูแลจัดการนะครับผมเพื่อทำไมเราต้องมีการป้องกันเนาะนะครับผมป้องกันเพื่อไม่ให้มันเกิดนะครับพอมันปลายมือมาแล้วเราไปแก้ไขมันก็ไม่ทันแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมพูดภาพรวมแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดแต่ละตัวนะครับว่าในช่วงข้าวเล็กสำคัญยังไงช่วงข้าวแตกกอสำคัญยังไงช่วงข้าวตั้งท้องสำคัญยังไงเพื่อที่จะให้หลายๆคนหลายๆท่านเอาลองไปคิดตามนะครับเพราะว่าเราจะเลือกสูตรไหนตรงไหนให้มัน เป็นสูตรของเรานะครับเป็นสูตรของเราเนาะนะครับผมเพราะว่าสูตรการทำนาทำไร่ไม่มีสูตรตายตัวนะครับผมใครชอบยังไงใครทำยังไงมันก็จะได้อย่างนั้นนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวคลิปวิดีโอจะยาวเกินไปเนาะนะครับผมเอามาฝากแค่ประเด็นกว้างๆแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมานั่งเล่าต่ออย่างที่ผมบอกไปนะครับผม 3-4 ประเด็นนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ใครที่มีปัญหาสงสัยตรงไหนนะครับผมก็พูดคุยกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมฝากคอมเมนต์ก็ฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจร่วมแชร์ร่วม พูดคุยประสบการณ์กันนะครับผมแล้วก็ มีท่านที่ กดเป็นสนับสนุนช่องนะครับผมมหาแหม่งนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะครับผมถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆด้วยนะครับผมก็วันนี้เอาเป็นว่าผมฝากไว้ประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้าอื่นใดมีเรื่องราวแล้วก็จะมานั่งเล่าต่อนะครับผมเนาะฝากไว้ก่อนแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ